พี่ขออัปเดตของคิมก่อนของของคิม
ของ
เป็นยังไง
อะค่ะที่แบบ
คิม
คืบหน้าไปถึงไหนหลายคน
จริงๆมีความคืบหน้าเรายังตามเรื่องหรือยังไงอยู่ไหม
ก็ความคืบหน้าเหรอคะ ตอนนี้ก็คือเอ่อต้องไปถามตำรวจค่ะ ว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในขบวนการสืบสวนอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าตัวคิมเองก็คือยังรออยู่เหมือนกันใช่ไหม
คิมก็รอมาตลอดเลยอะค่ะแล้วก็พอมาถึงวันนี้ก็น่าจะคืบหน้าอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าคิมอาจจะลงเรื่องรายละเอียดไม่ไม่ได้อะ
ค่ะ
คือพอจะรู้ตัวคนทำอยู่ในใจแล้วหรือยังไงไหมคะ
เอ่อ
อ่ะพี่ถามแทนหลายคนสงสัยว่ามัน
พี่ถามตรงๆ เป็นเคสเดียว
คนเคสเดียวกันกับของพี่แอนหรือเปล่า
คนเดียวกับ
ก็ในส่วนตรงนี้คิมอาจจะพูดไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืมอืม
แล้วก็รายละเอียดอาจจะพูดไม่ได้จริงๆนะคะก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ค่ะ
ที่จะต้องสืบต่อ ก็อาจจะต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ แล้วก็ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้คิมก็จะเข้าไปที่สอนออีกรอบนึง
อ่า
เพราะว่าเหมือนมีแหล่งข่าววงในบอกว่าจริงๆคิมเอ่อคิมเองก็รู้จักกับทั้งสองคนแล้วเคยเหมือนเคยให้การช่วยเหลือเขา
อืม
ได้เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยอะไร
อ่า
ก็สนิทกันค่ะ
ค่ะ
ก็ก็คือต้องรอให้เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสืบสวนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคิมก็จะเข้าไปดูด้วยตัวเองไหมคะไป
อย่าง
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคิมจะเข้าไปค่ะ
ฟัง
เราเริ่มเห็นทิศทางไหมคะว่าเออน่าจะจับตัวคนร้ายได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยจากที่ตอนก่อนหน้านี้มันรู้สึกมันเงียบๆไปอยู่พักนึงอะไรอย่าง
อันนี้ว่า
ใช่
เงี้ยค่ะ
อืมในในเคสของคิมนะคะ คิมก็มันไม่มีพยานหลักฐานอะไรอะค่ะ ตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาแบบสืบสวนต่อไปอะค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เจ้าหน้าที่จะนัดมีระบุเวลาหรือวันอะไรยังยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
อือหือจะเข้าไป
คิมจะเดินทางไปด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไปที่ไหน
ที่สนทองหล่อ
เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ สอนอเดียวกันเลย
โอ้
<laughs> ใช่
ไปที่เขต
ประมาณ
อยู่
กี่โมงคะ
กี่โมงคิมจะไปคะ
เออประมาณน่าจะได้มั้งไม่รู้ <laughs> สิบโมงค่ะ
อ่าอ่ะ
เออ
ใช่
ความหวังของเราที่แบบจะได้ของคืนอะจริงๆแบบว่า
ได้กระเป๋าได้อะไรของของเราคืนไหม
ณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยพอมันเริ่มมีความคืบหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
จ้าจ้าจ้า
คือเอาจริงๆอะนะ คือคิมก็ทำใจมาได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
แต่พอมาเนี่ยมันก็กระแทกใจมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
ก็ต้องต้องให้ให้ขึ้นอยู่กับตำรวจแล้วล่ะค่ะ ว่าเขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน
เป็นไปได้ค่ะ
อาคิมขอถามความรู้สึกที่เจอกับพี่แอนเราเห็นใจหรือได้พูดคุยกันยังไงบ้างไหมเอ่ย
โอ้โห เข้าใจ เข้าใจแบบ
เออ
แบบคิมก็ได้เจอกับพี่แอนนะคะ คือแบบแทบไม่ต้องพูดกันเลยอะมันมัน
ปลอบขวัญกัน
มันมองตาแล้วรู้เลย
อืมอืม
ว่าเขาคิดอะไร
อืม
แล้วเห็นมูลค่าของพี่แอนเราแบบขนลุกว่ามันขนาดนี้เลยเหรอ
คิมขนลุกเลย ช็อกมาก หลายๆอย่างช็อกมากเหมือนกัน
มันก็เลยทำให้เราย้อนกลับมากระแทกใจกับเรื่องของเราที่เจอเหมือนกันก่อนหน้านั้น
ใช่ ทั้งๆที่คิมแบบ เอาจริงๆคิมก็เกือบลืมไปแล้วอะค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกเออเขาเรียกนะเริ่มเป็นกังวลหรือเริ่มระแวง คนใกล้ตัวอะไรทำให้เรารู้สึกแบบระแวงคนมากขึ้นไหม
ระแวงค่ะ บอกได้เลยว่า ตอนเนี้ยจิตใจไม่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 เหมือนเดิมเท่าไหร่อะค่ะ ก็คือแบบก็ระแวงอยู่ แต่ว่าคิมเชื่อคิมขอให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันให้ทุกๆคน
อืม เออ
ดูแลทรัพย์สินของตัวเองให้ดี แล้วก็อย่าไว้ใจใครเลย ให้เข้ามาในพื้นที่ของเรา
เออ เพราะมัน
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ save ตัวเองได้ดีที่สุด
ซึ่งหลังเราต้องสกรีนให้มันหนัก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 กว่าเดิมถูกไหม
คือเราเราต้อง ใช่เราต้องดูแลตัวเองสุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ
อืมอืม อืม
ถ้าจับตัวคนร้ายได้เราเอาเรื่องถึงที่สุดเลยไหมคะ
ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายอะค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วเรื่องอื่นไม่ได้แล้ว